ใครอยากใช้ Google Docs ให้เก่งขึ้นแบบมือโปร ต้องห้ามพลาดเทคนิคในคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ Readyplanet ค่ะจะพาทุกคนไปพบกับ 5 เทคนิคที่จะอัปเกรดการใช้ Google Docs ของคุณไปอีกขั้น จากที่เคยคิดว่าทำได้แค่พิมพ์งาน หรือใช้เมนูเดิมๆมาตลอด แต่พอได้ลองเอาเทคนิคในคลิปนี้ไปใช้แล้ว รับรองว่าจะเปิดโลกการใช้ Google Docs ของคุณได้กว้างขึ้น แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันเลยนะคะ จะเป็นเทคนิคการใช้ Building Blocks ค่ะ หรือว่าบล็อกอัจฉริยะนั่นเองนะคะ เป็นชุดคำสั่งสำเร็จรูปค่ะ ที่จะช่วยให้เราสามารถแทรกเทมเพลตต่างๆนะคะ ลงในเอกสาร Google Docs เนี่ยได้ทันทีเพียงไม่กี่คลิกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตาราง Meeting Note นะคะ Project Tracker ต่างๆ หรือว่าตัว Email Template นะคะ จุดเด่นของตัวเคล็ดลับนี้นะคะ ก็คือการที่เราไม่ต้องคอยจัดหน้าใหม่ทุกครั้ง หรือว่าสร้างตารางเทมเพลตใหม่ทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมินจะพามาดูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าตัว Google Docs แล้วนะคะ ซึ่งการใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ เราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีแรกก่อนมาที่เมนูแทรก ถ้าใครใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือตัว insert นั่นเอง จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นเป็นเมนูชื่อว่าองค์ประกอบที่ใช้สร้างสรรค์ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นคำว่า building block นั่นเองค่ะ สังเกตนะคะ ด้านขวาค่ะ จริงๆ ก็จะมีเมนูหลากหลายเลยนะคะ เป็นบันทึกการประชุมนะคะ หรือ meeting note อีเมลฉบับร่างนะคะ หรือว่าอีเมล template นะคะ รวมไปถึงการบันทึกการตัดสินใจอย่างง่ายต่างๆนะคะ แต่ถ้าใครนะคะใช้เป็น Google Workspace เป็นประเภทการจ่ายเงินนะคะ เมนูตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกใช้มากกว่านี้อีก นอกจากนี้ค่ะการเข้าใช้ผ่านเมนูแทรกตรงนี้นะคะ เรายังสามารถเข้าผ่านตัวการพิมพ์ at นำหน้าไปได้ด้วยนะคะ สังเกตแค่พิมพ์นะคะ ก็จะมีหน้าต่างออกมาค่ะ ให้เราเลือกใช้เมนูต่างๆ ได้ สังเกตมาที่คำว่าองค์ประกอบที่ใช้สร้างสรรค์นะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆ มาให้เราเลือกได้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นการใช้ตัวบันทึกการประชุมก่อนนะคะ หรือ Meeting Note นั่นเอง ก็สามารถใช้เป็น shortcut at ตัวนี้นะคะ ตามด้วยบันทึกการประชุม ในกรณีที่ Calendar ของเรานะคะ มีการจองประชุมอื่น ๆ ด้วยตัวคำสั่งนี้นะคะ มันก็จะไปดึง Meeting ที่เรามีอยู่นะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกได้เลย ในที่นี้นะคะ เราจะมีตัว weekly meeting อยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการทำเป็นเหมือน meeting note ของการประชุมนี้เราก็สามารถเลือกได้เลย สังเกตว่าตัวระบบนะคะ ก็จะดึงข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่นะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมของ meeting note นี้ หรือว่าเราต้องการใส่โน้ตต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปได้ ใส่รายการต่างๆ ของการทำงานเข้าไปได้อย่างเช่นมิมอาจจะเพิ่มเมนูบุคคลอื่นๆ เข้าไปนะคะ ก็พิมพ์ at ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มบุคคลอื่น ๆ ที่ต้องการให้เขาเข้าประชุมนี้ด้วยได้นะคะ หรือเราจะพิมพ์โน้ตนะคะ อย่างเช่น สรุปยอดขายประจำเดือนมิถุนายน 2568 สมมตินะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆ เข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยการทำ Meeting Note ตัวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ ว้าวมากเลยนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ เราค่ะสามารถที่จะกดส่งอีเมลตัว Meeting Note ตรงนี้นะคะ ไปให้บุคคลอื่นๆนะคะ หรือว่าคนที่เข้าร่วมประชุมด้วยเนี่ยเป็นการเหมือนสรุป Meeting นั่นเองนะคะ ก็กดที่ไอคอนรูปจดหมายตรงนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าตัว Google Workspace นะคะ ก็จะเปิดเป็นหน้าต่างของ Gmail ขึ้นมานะคะ เตรียมให้เราค่ะส่งอีเมลได้เลย โดยที่เรานะคะก็ไม่ต้องไปพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวข้ออีเมลใหม่นะคะ หรือว่ารายละเอียดที่อยู่ในตัวเนื้อหาอีเมลใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะดึงมาอัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ สังเกตได้เลย นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถมา edit ต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเพิ่มแนบไฟล์ต่างๆ แนบลิงก์ต่างๆนะคะ เพิ่มรูปอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ภายในหน้าจอนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการใช้บันทึกการประชุม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวลองมาดูเป็นตัวอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น building block เหมือนกัน ตัวฟีเจอร์นะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนแบบ shortcut ขึ้นมาให้เราเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สมมติว่าเราขึ้นเป็นแบบเอกสารหน้าใหม่นะคะ มันก็จะมีเมนูตรงนี้เพิ่มให้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้อย่างอันนี้มิมจะใช้เป็นตัวอีเมลฉบับร่างนะคะมิมก็กดตรงนี้ได้เลย สมมติว่าเราต้องการที่จะร่างอีเมลนะคะ เราสามารถร่างไว้ก่อนในตัว Google Doc ได้ สมมติว่าเราอาจจะแบบเขียนเป็นเนื้อหาก่อนนะคะ เป็นร่างคร่าวๆนะคะ อาจจะมีเนื้อหายังไม่ครบ เราก็สามารถเอาเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยมาทำในนี้ก่อนได้ ก่อนที่จะไปพิมพ์ในตัว Gmail นะคะ อันนี้เราก็สามารถใส่เป็นรายละเอียดต่างๆ เหมือนเราเตรียมจะส่งเมลได้เลยนะคะ อย่างเช่นบุคคลเงี้ย เรามาคลิกตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลไปได้เลย สมมติมิมอาจจะส่งให้บุคคลเหล่านี้นะคะ สำเนาถึงใครบ้างก็เลือกได้ ใส่เรื่องอะไรเข้าไป อย่างเช่นสรุปรายงานการขายแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ข้อมูลไป นอกจากนี้ค่ะ ตรงช่องเปล่าๆด้านล่างนะคะ เราก็สามารถเขียนข้อความอีเมลต่างๆ เข้าไปได้ เดี๋ยวเราลองมาทดลองเขียนดูนะคะ เรียนคุณ A นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแทรกเป็นรูปภาพต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ก็สามารถมากดแทรกรูปภาพอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราได้ หรือจะค้นหาในเว็บได้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเมมจะลองอัปโหลดรูปให้ดูนะคะอาจจะใส่เป็นรูปนี้ใส่รูปเข้าไป คือเราต้องการจะร่างอีเมลแบบไหนนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลเอาไว้ก่อนได้สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าข้อมูลต่างๆ ที่เราเตรียมจะเขียนในอีเมลเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถที่จะกดที่ไอคอนตรงนี้นะคะ รูปตัว M ตรงนี้นะคะ เพื่อลิงก์ไปที่หน้า Gmail เพื่อเตรียมส่งอีเมลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมากด ทีนี้ตัวหน้าต่าง Gmail นะคะก็จะขึ้นมาแล้วเราก็จะดึงข้อมูลต่างๆนะคะจาก Google Docs ที่เราร่างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ขึ้นมาด้วยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อความนะคะ ทั้งรูปภาพต่างๆด้วย จากนั้นมาปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะคะ ในหน้าตัวเนื้อหา Gmail เนี่ยก็ทำเพิ่มได้ จากนั้นก็สามารถกดส่งไปให้บุคคลที่เราต้องการส่งเนื้อหาตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ การบันทึกการตัดสินใจอย่างละเอียดนะคะ สมมุติว่าในทีมนะคะ เราต้องการมีหัวข้อต่างๆ ที่จะหารือกันนะคะ แล้วก็ต้องมอบหมายให้ใครตัดสินใจอะไรนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยทำงานสถานะถึงตรงไหน เราก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้ได้ โดยที่เราก็สามารถที่จะเลือกการใช้นะคะ ก็คือเป็น add ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเมนูของการบันทึกการตัดสินใจอย่างง่ายตรงนี้ ตรงตาราง template ตรงนี้นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาเลยนะคะ ก็โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างตารางใหม่นะคะ หรือว่าไปสร้างตัว dropdown ใหม่เข้ามาแทรกนะคะ อันนี้ก็ประหยัดเวลาการใช้งานมากๆเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเทมเพลตอื่นๆอีกนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากใช้เทมเพลตอื่นๆ เราก็สามารถพิมพ์ at แล้วก็สามารถเลื่อนลงมาเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากได้ โครงสร้างแบบไหนเมื่อกี้เป็นการบันทึกการตัดสินใจอย่างง่ายนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการตัดสินใจโดยละเอียดด้วยสังเกตดูมันก็จะเป็นโครงสร้างที่มีตารางคอลัมน์ต่างๆ มากมายนะคะ แต่ว่าตารางคอลัมน์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ จริงๆ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ จะเปลี่ยนเทคตรงนี้ได้นะคะสังเกตถ้าเป็นเทมเพลตของการบันทึกการตัดสินใจโดยละเอียดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถแนบไฟล์ไปได้ ตัว Google Docs ค่ะ นอกจากที่เราจะเหมือนเรียกเป็นอีเมลของบุคคลแล้วเนี่ย เรายังสามารถเรียกเป็นตัวไฟล์ได้ด้วยนะคะ สังเกตดูถ้าเป็นจากเมนูตรงนี้นะคะ เราเรียกคำสั่งตัวเทมเพลตมาแล้วเนี่ย ตรงเทมเพลตเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนให้เราสามารถแนบไฟล์ได้รวดเร็วเลยนะคะ ก็สามารถคลิกตรงนี้แล้วก็แนบไฟล์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปได้เลย เพิ่มโดยใครเนี่ยอีเมลของคนที่เป็นเจ้าของ Google Docs ตรงนั้นนะคะ ก็จะปรากฏตรงนี้ให้เห็นเลยนะคะแล้วบางทีเนี่ยอาจจะเลือกว่าเป็นเจ้าของของโปรเจกต์นี้เป็นใครนะคะ ก็เลือกได้ สถานะตอนนี้ของรายการนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็เลือกได้อาจจะกำลังดำเนินการนะคะ อัปเดตครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ สมมติว่าจะเลือกเป็นวันที่เราก็มาเลือกตรงนี้ แต่ถ้าเป็นจะเลื่อนเป็นวันอื่น อาจจะเป็นวันนี้หรือวันอื่นนะคะ เป็นเดือนหน้าก็เลือกได้ อย่างเช่นเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ สามารถเพิ่มเวลาได้ด้วย เพิ่มเวลาเป็น 11 นาฬิกานอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะจองประชุมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเรามีข้อมูลในตารางเทมเพลตนี้แล้ว แล้วเราก็เลือกไว้ว่าการอัปเดตล่าสุดของงานนี้นะคะ เป็นเมื่อไหร่ แล้วเราต้องการจองประชุมเพื่ออัปเดตงานนี้ในอนาคต เราก็สามารถเลือกตรงเมนูจองประชุมตรงนี้ได้เลย พอเรากดตรงนี้นะคะ มันจะเปิดเป็นหน้าต่างของ Google Calendar มาให้เราเลยนะคะ ก็ดึงข้อมูลจาก Google Doc เมื่อกี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดที่เราเลือกไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันที่เวลานะคะ เราก็สามารถใส่ข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมได้ เพิ่มผู้เข้าร่วมได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือน shortcut ที่ทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเทมเพลตอื่นๆนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตัวเทมเพลตไม่ว่าจะเป็นแผนกลยุทธ์ของผลิตภัณฑ์ เครื่องมือการติดตาม อันนี้หลายๆ คนถ้าได้ลองเอาไปใช้นะคะ ก็สามารถไปลองเล่นดูได้นะคะ ว่าการทำงานของเราเนี่ยจะใช้เทมเพลตตัวไหนก็เลือกใช้ได้เลยตามสะดวกก็ปรับคอลัมน์ปรับชื่อต่างๆนะคะ หรือเรียกใช้เมนูต่างๆเนี่ยให้เข้ากับการทำงานของเรา เทคนิคการใช้ building block ตรงนี้นะคะ หรือว่าการเลือกเทมเพลตต่างๆ แบบอัตโนมัติเนี่ยก็ถือว่าช่วยให้ทุกคนนะคะ ประหยัดเวลาในการที่จะต้องมาคอยสร้างตารางใหม่ต่างๆนะคะ หรือว่าพิมพ์ข้อความเดิมซ้ำๆนะคะ ก็ถือว่าช่วยให้ทุกคนค่ะ สามารถทำงานบน Google Docs ได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ เทคนิคที่2นะคะก็คือการใช้ Smart Chips หรือว่าชิปอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นด้วยการพิมพ์ at ลงไปในเอกสาร Google Docs ของเรานะคะ แล้วก็จะปรากฏเมนูออกมาเนี่ยให้เราเลือก จริง ๆ แล้วมันก็จะคล้ายๆกับที่เราใช้เกี่ยวกับตัว Building Block เมื่อสักครู่นะคะ พิมพ์ at แล้วมันก็จะมีตัวเลือกเป็นเทมเพลตเป็น อีเมลเป็นตารางออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าการพิมพ์ at ของตัว Smart Chip เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการแทรกข้อมูลแบบ dynamic นะคะ จากแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ลงในเอกสาร Google Docs ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อบุคคลนะคะ เป็นชื่ออีเมลคนอื่นๆนะคะ เป็นวันที่เป็นไฟล์เอกสารต่างๆใน Google Drive นะคะ หรือแม้แต่แผนที่เนี่ยก็สามารถแนบเข้าไปได้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่หน้า Google Docs นะคะ ก็จริงๆวิธีการทำนะคะ ก็สามารถเข้าได้เหมือนตัว Building Block เลยนะคะ ก็คือจะมาที่เมนูแทรก แล้วก็เลือกเป็นชิปอัจฉริยะตรงนี้ก็ได้นะคะ ใครใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น Smart Chips นั่นเองนะคะ สมมติว่ามิมเข้าผ่านตัวเมนูนี้นะคะ เมนูแทรกเนี่ยนะคะ แล้วก็เลือกชิปอัจฉริยะ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะมีตัวเลือกมาให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่นะคะ ผู้คนไฟล์ กิจกรรมต่างๆในปฏิทินนะคะ หรือว่าใน calendar ของเราเนี่ยนะคะ รวมถึงสถานที่ด้วย เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ามันสามารถเรียกใช้ยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมิมใช้เป็น shortcut เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการใช้งานมากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะในเอกสารของมิมเนี่ยเป็นเอกสารเกี่ยวกับแผนการตลาดนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบเอกสารอ้างอิงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้เมนูนี้นะคะ ในการที่เพิ่มข้อมูลเข้าไปมิมพิมพ์ add นะคะ เราจะใส่เป็นบุคคลนะคะ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบในตัวแผนการตลาดนี้นะคะ ก็มิมก็จะใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ อาจจะเป็นแบบชื่อของมิมเองนะคะใส่ข้อมูลเข้าไป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของคนคนนั้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นอีเมลของบุคคลที่เราเหมือน จะมอบหมายให้เขานะคะสำหรับข้อมูลตรงนี้นะคะ ต่อไปตัวเอกสารอ้างอิงนะคะ เหมือนที่บอกนอกจากบุคคลแล้วเนี่ยก็สามารถแท็กเป็นตัวไฟล์งานต่างๆ ได้ พิมพ์ at เข้าไปนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาดูนะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีเมนูคำว่าไฟล์นะคะ ตรงนี้สามารถเลือกได้นะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะมีไฟล์มากมายเลยนะคะ ที่จะแนบไม่ว่าจะเป็นตัว Google Docs นะคะ Google Slide Google Sheet ต่างๆเนี่ยสามารถเลือกแนบได้หมดเลยนะคะ สมมติว่าเรามี Document A ที่จะแนบนะคะ หรือว่าจะแนบแบบมากกว่า 1 เอกสารก็ได้ ก็ใช้ add เหมือนกัน เลื่อนลงมาแนบไฟล์นะคะอาจจะแนบเป็นตัว Presentation ได้ด้วยนะคะ ก็แนบไป ต่อไปถ้าเราจะแนบเป็นตัวสถานที่หรือแผนที่ด้วย อันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้ค่อยคุ้นชินนะคะ เกี่ยวกับการแนบแผนที่ลงไป แต่จริงๆแล้วใน Google Docs อ่ะมันสามารถแนบแผนที่นะคะ เป็น Google Map ลงไปได้ด้วยเลยนะคะ พิมพ์ at ลงไปเลยค่ะ ถ้าเราพิมพ์ at แล้วนะคะ จริง ๆ แล้วเราสามารถลองพิมพ์เป็นชื่อสถานที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิมลองพิมพ์เป็นตัว Major Tower Major Tower พระราม 9 เห็นไหมคะ มิมก็จะแนบเข้าไปเลยนะคะ สมมติว่าเราจะเรียกแผนที่ตัวนี้ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถกดข้อมูลอาจจะ Copy นะคะ เอาไปส่งที่อื่นได้ หรือว่าเราจะทำการ preview สถานที่ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปตรงแผนที่ตรงนี้นะคะ ตัวแผนที่นะคะก็จะปรากฏมาด้านข้างของ Google Docs ของเรานะคะ ดูรายละเอียดสถานที่ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเหมือนเปิดหน้าจอใหม่นะคะ ไป Google Map ใด ๆ เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ข้อมูลไปในนี้ได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถ แนบเป็นวันที่ได้ด้วยนะคะ ก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ พิมพ์ at เข้าไป เห็นไหมคะ มันจะมีเมนูชิปอัจฉริยะเป็นวันที่ลงมา เราก็เลือกวันที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าข้อมูลแผนการตลาดนี้เราอัปเดตเมื่อวันที่อาจจะเป็นวันที่ 19 นะคะ มิถุนาเนาะอาจจะตั้งเวลาเพิ่มเติมได้นะคะ สมมติว่าเราทำการอัปเดตไปเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะคะ กดตกลง ก็จะมีข้อมูลตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการเหมือนติดตามความคืบหน้าของแผนการตลาดนี้ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ มิมก็จะใส่วันที่เหมือนกัน เดี๋ยวมิมลองใส่วันที่เข้าไป วันที่นะคะ อาจจะเป็นวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ จะใช้เวลา 10 โมงเหมือนกันนะคะ กดตกลงเราก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราใช้ตัว at ตัวเดียวนะคะ เราก็สามารถเลือกข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใส่ในเอกสารของเราได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ อย่างวันที่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการจองประชุมได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเราจะติดตามความคืบหน้าของแผนการตลาดนี้นะคะ จริงๆแล้วมิมใส่ตัววันที่กับเวลาลงไปแล้วใช่ไหมคะแล้วมิมต้องการจองประชุม ถ้าเป็นใครที่ไม่รู้ตัวแบบเคล็ดลับตรงนี้นะคะ ก็อาจจะไปหน้า Google Calendar แล้วก็ไปสร้างอีเวนต์สร้างประชุมใหม่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกการจองประชุมนะคะ จากเมนูตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเลือกเข้าไป มันก็จะเปิดเป็นหน้า Google Calendar มานะคะ โดยที่ดึงข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อเอกสารตรงนั้นนะคะ มาให้เราเพิ่มเติม แต่ถ้าสมมติว่ามิมใส่ข้อมูลใด ๆ เพิ่มไปอีกนะคะ มันก็จะดึงมาให้ทั้งหมดเลย ปฏิทินตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มผู้เข้าร่วมเข้าไปได้นะคะ ใส่ข้อมูลแล้วก็ส่งยิงตารางนัดหมายให้กับผู้เกี่ยวข้องได้เลย อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการใช้ชิปอัจฉริยะนั่นเองนะคะ แต่ต่อไปค่ะสำหรับใครที่ใช้เป็น Google Workspace สำหรับองค์กรนะคะ มันก็จะมีตัวเลือกนะคะที่มีให้เราเลือกได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะลองมายกตัวอย่างนะคะ ว่ามีตัวเลือกอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ในตอนนี้นะคะมิมอยู่ในหน้า Google Workspace ที่เป็นเกี่ยวกับรายงานการสรุปผลการดำเนินงานนะคะ เพราะว่าเอกสารหลาย ๆ คนที่ทำนะคะ มันอาจจะมีบางทีเราต้องพิมพ์คำเดิมๆซ้ำๆอย่างเช่น เป็นชื่อโครงการนะคะ อย่างเช่นเอกสารเนี่ยมันก็จะมีคำว่าชื่อโครงการแบบเยอะๆใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ตัวฟีเจอร์นี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราประหยัดเวลาที่ไม่ต้องพิมพ์คำหรือว่าประโยคอะไรซ้ำๆเดี๋ยวลองมาดูนะคะ เป็นชื่อโครงการหรือกิจกรรมนะคะ ซึ่งทำเป็นตัวไฮไลท์สีฟ้าไว้เนี่ย เอกสารนี้ก็จะมีหลายตำแหน่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์เป็น at นะคะ เลือกใช้ อันนี้จะสังเกตว่าตัวชิปอัจฉริยะนะคะ มันจะมีเมนูเนี่ยให้เลือกเยอะกว่าเหมือนที่มิมบอกนะคะ เป็น Google Workspace ขององค์กรเนาะ มันก็จะมีที่แตกต่างจาก Google Workspace แบบตัวฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนาฬิกาจับเวลานะคะ ตัวจับเวลา หรือว่าพวกตัวแปรการโหวตต่างๆนะคะนี่ก็คือส่วนที่แตกต่างกัน เดี๋ยวมิมจะมายกตัวอย่างของตัวแปรนั่นเอง เราเลือกตัวแปรไป เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการแทรกตัวแปรใหม่เลือกแทรกตัวแปร สมมติว่าเป็น Project A /2025 เราสร้างตัวแปรตัวนี้ขึ้นมา ก็ใส่เป็นแบบนี้เรียบร้อย สมมติว่าตัว Project A ตรงนี้นะคะมิมีการแก้ไขเป็น ABC Project เป็นชื่อ Project นั่นเองนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะถ้า เราไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคตัวแปรนี้ด้วยเนี่ยเราก็จะต้องทำการพิมพ์ ABC Project เนี่ยในทุกจุดของเอกสารนะคะที่มีชื่อโครงการอยู่ใช่ไหมคะแต่ในที่นี้ค่ะสมมติว่ามิมจะมาพิมพ์ชื่อโครงการตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็แค่แบบเหมือนสามารถเลือกแทรกตรงนี้ได้เลยนะคะมาในจุดที่เราต้องการใส่ข้อมูลแล้วก็กดแทรกตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ABC Project ก็ขึ้นแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะลบแล้วก็แทรกด้วยคำนี้ไปถ้าเราไม่ใส่ไฮไลท์นะคะเราก็ลบออกได้อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าสมมติว่าโอเคแบบ เราใส่ข้อมูลไปช่วงหนึ่งแล้วเรามีการแก้ไขชื่อโปรเจกต์นะคะเราก็อาจจะมีการแบบเปลี่ยนโปรเจกต์นะคะอาจจะเป็นแค่แบบ Hi Project กด Enter อีก 3 จุดที่เรามีการแทรกตัวแปรไว้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยนะคะก็คือเราแค่เปลี่ยนข้อมูลนะคะแค่จุดเดียวทุกๆจุดที่มันมีตัวแปรอยู่ที่เราใส่เป็นคำสั่งตัวแปรอยู่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะคะเห็นไหมคะว่าประหยัดเวลามากๆเลยนะคะในการที่เราจะต้องใส่ข้อมูลเดิมซ้ำๆต่อไปนะคะก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจสำหรับตัว Google Workspace ตัวนี้ที่เป็นแบบตัวจ่ายเงินนะคะก็คือการใช้คำสั่งการโหวตหรือว่าจับเวลาเหมือนที่บอกอย่างเช่นเรามีแผนกลยุทธ์เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะคะแล้วเราก็อยากใส่ข้อมูลเป็นอัปเดตวันที่เข้าไปนะคะก็ใส่วันที่ก็เป็นชิปอัจฉริยะวันที่ปกติเลยนะคะใส่ข้อมูลเข้าไป ใส่เวลาเข้าไปได้อาจจะใส่เป็นเหมือนตัวจับเวลาได้นะคะอย่างเช่นแผนกลยุทธ์ของตัวจับเวลาเนี้ยเราอาจจะตั้งไว้ประมาณสัก2วันนะคะก็48ชั่วโมงเราก็ใส่ข้อมูลให้มันแบบว่าคอยนับเวลาให้นะคะเพื่อที่ทุกคนที่เข้ามาดูชีตงานนี้เขาจะได้รู้ว่าเขาต้องมาอัปเดตแผนกลยุทธ์ของโปรเจกต์นี้ภายใน2วันนะคะก็จะมีเหมือนตัวจับเวลากำกับตรงนี้ได้เห็นไหมคะมันก็จะมีเวลาเหมือนคอยจับให้ถอยหลังนะคะ48ชั่วโมงเนาะส่วนข้อมูลอื่นๆนะคะในตารางการโหวตนะคะเราก็สามารถแทรกการโหวตไปได้ก็เลือกใช้ตัว add นะคะแล้วก็เลือกที่โหวตแล้วก็ใส่ข้อมูลไปได้นะคะอาจจะเป็นเครื่องหมายถูกใจนะคะเป็นเครื่องหมายหัวใจนะคะหรือเครื่องหมายบวกหรือว่าเราจะเลือกเป็นชิปการโหวตที่กำหนดเองก็ได้นะคะอาจจะเป็นไอคอนอื่นๆนะคะอันนี้ก็ใส่ข้อมูลไปได้ก็เลือกนะคะการโหวตตัวนี้เลือกชิปตัวนี้เข้าไปถ้าทุกคนที่จะเข้ามาโหวตตัวแผนงานตรงนี้นะคะก็เข้ามากดตรงนี้ได้เลยนะคะกดเลขตรงนี้ก็จะเห็นว่าการใช้คำสั่งตัวชิปอัจฉริยะนะคะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานของเรามากเลยไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารนะคะหรือว่างานอะไรที่ต้องทำร่วมกับทีมอื่นๆนะคะอันนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ไวและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะต่อไปฟีเจอร์ที่ 3 ค่ะ การใช้ compare documents นะคะ หรือว่าการเปรียบเทียบเอกสารค่ะ ถ้าคุณมีไฟล์เอกสารต้นฉบับนะคะ กับเวอร์ชันที่มีการแก้ไขนะคะ จากเพื่อนร่วมงานของเราหรือว่าทีมงานของเรานะคะ แล้วเราค่ะอยากรู้ว่าเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนตรงไหน ฟีเจอร์นี้ค่ะจะช่วยทำให้เรานะคะ เปรียบเทียบเอกสารมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ให้แบบอัตโนมัติ พร้อมไฮไลท์ให้ด้วยค่ะว่าสิ่งที่ถูกเพิ่มลบหรือว่าแก้ไขช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลามากๆ โดยเฉพาะถ้าทำงานกันเป็นทีมค่ะ มาที่เอกสารของเราเป็น document A นะคะกับ document B สำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ ให้เรามาเลือกตรงเครื่องมือแล้วเลือกตรงเมนูเปรียบเทียบเอกสารค่ะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นทำการเลือกเอกสารเพื่อมาเปรียบเทียบนะคะ ก็เลือกที่ Drive ของฉัน แล้วก็เลือกตรงเอกสารสำหรับเอกสารต้นฉบับของเรานะคะ คือ document A ใช่ไหมคะ แล้วก็เอกสารที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากคนอื่นๆ แล้วก็ส่งมาให้เราเนี่ยแล้วเราต้องการเปรียบเทียบคือ document B เราก็จะเลือกตรง document B ทำการเปิด จากนั้นเราสามารถกำหนดชื่อตรงนี้ได้นะคะ ว่าเราจะให้ข้อมูลที่ขึ้นในการเปรียบเทียบเอกสารเนี่ยขึ้นเป็นชื่อใครนะคะ เราก็สามารถกำหนดชื่อตรงนี้ได้ แล้วเราก็ทำการกดเปรียบเทียบค่ะแล้วก็ทำการกดเปิดตามที่ระบบบอก จากนั้นนะคะ ระบบนะคะจะทำการสร้างเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อว่าการเปรียบเทียบระหว่าง document A กับ document B ก็คือเป็นการเปรียบเทียบชื่อไฟล์ของเรา 2 ฉบับนั่นเองนะคะ ก็จะขึ้นมา เห็นไหมคะ มันก็จะมีข้อมูลนะคะ ปรากฏให้นะคะว่าโอเค ในเอกสารฉบับที่2นะคะ มันมีการตัดข้อมูลนะคะ ในข้อที่ 4 ออกไป รูปภาพเนี่ยไม่มี แล้วก็มีการใส่ข้อมูลเพิ่มในส่วนของข้อ 8 ข้อ 9 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตารางตรงนี้นะคะ ก็มีการขีดค่า ก็แสดงว่าใน document B นะคะ ก็มีการแก้ไขในส่วนของตารางเนี่ยตัดออกไป ก็ถือว่าฟีเจอร์นี้นะคะ ก็ช่วยทำให้นะคะ ทุกคนที่ต้องการมีการตรวจสอบเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญานะคะ หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับ proposal การขายต่างๆ หรือว่าเอกสารอื่นๆนะคะ ที่จะต้องมีการเปรียบเทียบการตรวจสอบการแก้ไขต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยทำให้คนทำงานประหยัดเวลามากๆเลยนะคะ ที่จะต้องมาคอยดูรายละเอียดแต่ละบรรทัดแต่ละเอกสาร อันนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ เทคนิคที่ 4 ค่ะ การใช้ Pageless Format นะคะ หรือว่าโหมดกระดาษไร้ขอบนั่นเองค่ะ ปกตินะคะ เอกสาร Google Docs ของเรานะคะ จะมีการแบ่งหน้ากระดาษใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครเบื่อขอบกระดาษนะคะ แบบแคบๆ หรือว่าอยากให้เนื้อหาของเรานะคะ แสดงผลได้เต็มหน้าจอโดยไม่ถูกตัดเนี่ย ก็เวลาที่เราจะเอาไปขึ้นจอทีวีนะคะ หรือว่าขึ้นจอขนาดใหญ่นะคะ มันก็จะทำให้สามารถอ่านเนื้อหานะคะ ได้อย่างแบบไร้รอยต่อ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเอกสารที่มีทั้งตัวข้อความต่างๆนะคะ มีรูปภาพแล้วก็มีตารางด้วย เราจะเรียกใช้เมนู Pageless Format หรือว่าโหมดกระดาษไร้ขอบให้มาที่เมนูไฟล์ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาเลือกการตั้งค่าหน้ากระดาษอาจจะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกไม่มีการแบ่งหน้านะคะ อันนี้ให้เราเลือกตรงนี้จะสังเกตว่ามันก็จะมีบอกนะคะว่ารูปแบบที่ไม่มีการแบ่งหน้าเนี่ยช่วยทำให้เรานะคะ สามารถเพิ่มรูปภาพตารางหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยได้อย่างแบบว่าไม่มีขีดจำกัดเลยจากนั้นเราเลือกตกลงค่ะ สังเกตนะคะว่าไฟล์เอกสารนะคะจากที่มีขอบนะคะสีเทาๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ตอนนี้มีการเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะคะ อย่างตารางเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเลือกเป็นโหมดกระดาษตรงนี้นะคะ ตรงหัวคอลัมน์เนี่ยมันก็จะถูกตัดอยู่หน้า1ใช่ไหมคะแล้วก็โรที่2นะคะก็จะอยู่ในหน้าที่2นะคะมันทำให้เวลาการที่นำเสนอบนหน้าจอนะคะ หรือว่าดูข้อมูลประชุมทีมอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เหมือนข้อมูลไม่ต่อเนื่องกันนะคะ การใช้โหมดกระดาษแบบไร้ขอบตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะคะ สามารถอ่านได้ต่อเนื่องนะคะ ข้อมูลตารางต่างๆนะคะ เราก็สามารถยืดขยายได้มากขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้ก็ยืดไปทางขวาได้นะคะ ข้อมูลต่างๆ ไม่ต้องมี ตัวขอบตรงนี้นะคะ มาจำกัดหรือรูปภาพต่างๆนะคะ เราก็สามารถขยายได้เต็มที่เลยนะคะ ให้ใหญ่เพื่อข้อมูลต่างๆ ที่มันขึ้นหน้าจอนะคะ มันก็จะขึ้นแบบเต็มๆเลย ข้อดีของฟีเจอร์นี้นะคะ คือเอกสารของเราค่ะ จะไม่มีการแบ่งหน้านะคะทำให้คุณสามารถที่จะพิมพ์เนื้อหาได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับเนื้อหาที่มีตารางกว้างๆยาวๆนะคะ หรือรูปภาพขนาดใหญ่ๆ ก็จะสามารถแสดงผลได้เต็มที่ไม่โดนตัด แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับขนาดของหน้าจอนะคะ ให้พอดีกับการใช้งานจริงได้ด้วย ไม่ต้องเสียเวลาการจัดหน้าแบบเดิมๆอีกต่อไปค่ะ เทคนิคที่ 5 ค่ะ การใช้ Outline Navigation และ Heading นะคะ ก็คือการสร้างสารบัญด้านข้างอัตโนมัติจากหัวข้อนะคะสำหรับใครนะคะที่ทำเอกสารยาวๆนะคะ ถือว่าต้องลองฟีเจอร์นี้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราสร้างรายงานนะคะ หรือเอกสารที่มีเนื้อหาเยอะๆเนี่ย การใช้หัวข้อค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัว Google Docs เองค่ะมีคำสั่ง heading นะคะ ให้เราเลือกใช้ได้หลายระดับเลยนะคะ ตั้งแต่ heading 1 heading 2 ไปจนถึง heading 6 เลยนะคะ แล้วก็มีสามารถเลือกเป็นข้อความปกติได้ด้วย แล้วก็จะแสดงเป็นหัวข้อเหล่านั้นนะคะ อยู่ทางซ้ายมือให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะดูเนื้อหาต่างๆนะคะ เราก็สามารถคลิกข้ามไปแต่ละหัวข้อได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องคอยเลื่อนหาเนื้อหาทีละหน้านะคะ ถือว่าประหยัดเวลาสุดๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องทำรายงานคู่มือหรือเอกสารการประชุมค่ะ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะคะ ว่าใช้คำสั่งนี้ยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าเอกสารของเรานะคะ ซึ่งมีข้อความแบบเยอะมากเลยนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นเหมือนเป็น marketing plan นะคะ เกี่ยวกับแผนการปฏิบัติงาน แล้วก็งบประมาณอะไรต่างๆของโปรเจกต์ของเรานะคะ ก็จะมีหัวข้อหลากหลายเลย แล้วก็รายละเอียดต่างๆของแต่ละหัวข้อนะคะ ดังนั้นนะคะเราอาจจะมีข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เวลาเราต้องมีการรายงานการประชุมนะคะ ก็ต้องข้ามไปแต่ละหัวข้อนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะเลือกใช้เมนูนี้ยังไงนะคะ อย่างเช่น ในหัวข้อแรกตรงนี้นะคะ เราอยากให้เป็น header 1 เราก็สามารถมาเลือกตรงเมนูตรงนี้นะคะ ด้านบน ซึ่งตอนนี้มันจะโชว์เป็นข้อความปกติอยู่นะคะ ก็เลือกตรงลูกศรชี้ลงตรงนี้ มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อชื่อรองนะคะ หัวข้อ 1 2 3 4 นะคะ ใครใช้เวอร์ชันเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น heading 1 heading 2 อะไรอย่างนี้นะคะ ไปจนถึง heading 6 เลยอ่ะในที่นี้เดี๋ยวจะเลือกเป็นตัว heading 1 ก็เลือกไป จากนั้นนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนฟอนต์อะไรต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะคะ ใส่ตัวหนาอะไรต่างๆในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะใส่เป็น heading 2 นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นรายละเอียดรองลงมาจาก heading 1 เมื่อสักครู่ ส่วน หัวข้อต่อมานะคะ ก็เป็นหัวข้อย่อยลงมาอีกนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดของแผนการปฏิบัติงานต่างๆนะคะ เราก็อาจจะใส่เป็นตัว heading 3 เข้าไปได้ ทีนี้เราลองมาดูด้านซ้ายมือนะคะ ที่บอกว่าสารบัญเนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยตัว heading แบบอัตโนมัติเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าตัวหัวข้อนะคะ แผนปฏิบัติการที่เราเลือกเมื่อสักครู่ที่เป็น heading 1 นะคะ หรือหัวข้อ1เนี่ยก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้ข้อมูลต่างๆนะคะ อย่างเช่นรายละเอียดการออกแบบนะคะ ก็จะเป็นตัว heading 2 ในส่วนของตัวหัวข้อรายละเอียดย่อยอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหารองลงมา อันนี้เราก็อาจจะใส่เป็น heading 3 รวมถึงเนื้อหาตรงส่วนนี้นะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นข้อความปกติได้ ในส่วนของ heading 2 เพิ่มเติม นะคะ ก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้ ถ้าเราอยากมีการปรับเปลี่ยน ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราจะมีการรายงานข้อมูลตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปแต่ละหัวข้อใหญ่นะคะ เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะคะ อย่างเช่นจะรายงานแผนปฏิบัติงาน แล้วก็เกี่ยวกับตัวรายละเอียดการออกแบบนะคะ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็ข้ามมาหัวข้อตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะข้ามไปดูข้อมูลด้านงบประมาณก่อน เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย ก็จะเห็นว่าหน้าเอกสารนะคะ มันก็จะเลื่อนไปยังหัวข้อนั้นๆ ที่เราเลือกได้แบบอัตโนมัติเลย นอกจากนี้นะคะ การใช้ตัว heading ตรงนี้นะคะ เรายังสามารถเพิ่มเป็น bookmark ต่างๆ ได้ด้วย อย่างเช่น ข้อมูลในหัวข้อที่ 2 เราอยากเพิ่ม bookmark เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ ก็ให้มาเลือกตรงที่แทรกนะคะ หรือว่า insert แล้วก็เพิ่มเป็น bookmark เข้าไป ใส่ข้อมูลตรงนี้นะคะ เราสามารถ copy link bookmark ตรงนี้ สมมติว่าเราอาจจะมีข้อมูลในหัวข้อที่1นะคะ ซึ่งอ้างอิงกับหัวข้อที่2โดยที่เราอาจจะแปะไว้เพิ่มเติม โดยที่ถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็สามารถคลิกไปยังหัวข้อที่ 2 ได้แบบรวดเร็วเลยนะคะ เราก็สามารถแปะตรงนี้เพิ่มได้ สมมติว่าเวลาเรากดนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หัวข้อที่ 2 ทันทีเลยตามเครื่องหมาย bookmark ที่เราแปะไว้เมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เวลาเรามีการรายงานข้อมูลต่างๆนะคะ หรือว่ามีการประชุมทีมร่วมกับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ต้องมีเนื้อหาเยอะๆที่จะต้องรายงาน การที่ใช้ตัว navigation ตรงนี้นะคะ หรือว่า heading ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราประหยัดเวลาในการที่ไม่ต้องมาเลื่อนหาข้อมูลทีละข้อทำให้เราสามารถประชุม แล้วก็ใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ทิปเล็กๆนะคะสำหรับการจัด format ของ heading นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากทำให้ตัว heading 3 นะคะ มีไฮไลท์สีเหลืองเหมือนกันทุกอันนะคะ ของทั้งเอกสาร Google Doc ของเราเลยเนี่ย เราแค่จัด format นะคะ ตรง heading 3 เนี่ยสักบรรทัดหนึ่งนะคะ โดยการเหมือนคลุมข้อความนะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือกตัว heading 3 สมมติว่าตรง heading ตรงนี้นะคะ ข้อ 1.1 เนี่ยเป็น heading 3 อยู่แล้วนะคะ แล้วมิมอยากให้ heading 3 ทั้งหมดเนี่ยของเอกสารนะคะ มีไฮไลท์สีเหลืองด้วยนะคะ ก็ให้ทำการคลุมข้อความตรงนี้ก่อน จากนั้นไปเลือกตรง drop down ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงอัปเดตหัวข้อ 3 ให้เหมือนส่วนที่เลือก ดังนั้นนะคะ ข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่น 2.1 ข้อ 2.2 นะคะ ซึ่งเป็น heading 3 เหมือนกันเนี่ย มันก็จะถูกไฮไลท์โดยอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้ถือว่าช่วยประหยัดเวลาได้มากๆเลยนะคะ ไม่ต้องคอยมาเหมือนเปลี่ยนทีละจุดนะคะ รวมถึงตัวข้อมูลอย่างเช่นอาจจะเป็น heading อื่นที่มีฟอนต์ที่ต่างกันนะคะ เราก็ใช้สูตรเดียวกันนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 เทคนิคในการใช้ฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆนะคะใน Google Docs ไม่ว่าจะเป็น Building Block นะคะ Smart Shift Compare Document Headless Format นะคะ แล้วก็ตัว Heading นะคะสำหรับคนทำงานนะคะ หรือคนที่ใช้ Google Docs เป็นประจำนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ หวังว่าจะช่วยให้คุณค่ะสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าคุณใช้เทคนิคไหนกันอยู่แล้วบ้าง และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ